เรียกแม่โชคเมื่อกี้ <laughs> เรียกแล้วเมื่อกี้ เขาเสร็จแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราก็จะแบบว่าเปลี่ยนเขานิดนึง เปลี่ยนนี่ค่ะมัน เปลี่ยนให้ดู ถอดปลั๊กก่อน เปลี่ยนอันใหม่ เพราะว่า เราสามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยน อันใหม่ เราสามารถที่จะแบบ เห็นไหม ใส่ มันยังมีแบบ มันจะได้ทำความสะอาดได้ดีถ้าเราใส่มันตรงแล้ว มันก็จะถูกต้อง เราล้างชุบนิดนึงมันแห้งเกิน เอาน้ำชุบ ตรงนี้ ลูบๆมันหน่อย เพราะมันแห้งนะคะ ลูบๆให้น้ำแบบว่า มันมีน้ำอยู่แต่ว่าเราอยากจะทำมันชุ่มฉ่ำโอเค แล้วเราก็ไป ประตูต่อไป เดี๋ยวไปทางนั้นดีกว่า ไปตรงนี้ เอาบานนี้บ้างประมาณกี่นาทีลืมดูอีกแล้ว เดี๋ยวดู หาที่เสียบก่อน หาที่เสียบก่อน เพราะว่ามันต้องหาที่เสียบไม่ไกลมาก ถ้าที่เสียบเราไกลมันก็ไม่ค่อยจะดี ไม่มีที่ สายไม่มี ไม่มีอ๋อไปตรงนู้นก่อนดีกว่าตรงนี้มันไม่มีนั่น มาตรงนี้ตรงนี้ใกล้กว่า ตรงนี้มัน ไม่นั่น หน้าต่างมันไม่ได้ มันมีสายไม่ถึงต้องเอาสายมาต่อ ใช่ได้แล้วตรงนี้ได้ มันมีไฟ แต่คืออยู่
Welcome to use our window cleaning robot. Please find the safety ropes before starting. Do not use it in rainy and wet weather.
อันนี้เต่านะคะ เราเปลี่ยน แล้วก็สตาร์ทเหมือนเดิม
Starting cleaning.
แล้วก็ เราจะไปหาสายไฟมาก่อน <laughs> ปล่อยมันทำงานเห็นไหมคะ ปล่อยมันทำงาน